การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับประจำปี 2014 นะครับวันนี้ที่ เอาละครับก็พิธีการก่อนที่การแข่งขันนั้นจะเริ่มต้นขึ้นนั้นเสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ในตอนนี้การแข่งขันกำลังจะเริ่มครับ
ครับตอนนี้ รายชื่อผู้เล่นของทั้งสองฝั่งนั้นก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่จะ
นะครับเข้าสู่เอกลักษณ์ให้มานะครับมาครับเอเวอร์ตี้เฟเดสมาแล้วครับลูกนี้หลุดเข้ามาแล้วซัดเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับครั้งแรกเลยนะครับของทางราชบุรีมิตรผลครับแล้วก็ในตอนนี้ขึ้นนำแล้วครับโอ้โหเนี่ยนำดาวซัลโวสูงสุดเลยครับเอเวอร์ตี้เอเนเดสครับ
โอ้นี่ก็ต้องดูความแข็งแกร่งนะครับ เกมของ สุพรรณลงไปตั้งรับกันหมดครับแต่ว่าต้านทานความแข็งแกร่งของเฮเวอร์ตี้เฟอร์นันเดสไม่ได้นะครับ โอ้ดูครับแกแข็งแรงจริงๆครับ ดูสเต็ปการวิ่งของเฮเวอร์ตี้ครับ โอ้โห แล้วก็ยิงคนเดียวมาคนเดียวยิงคนเดียวเลยครับ โอ้เอาเลยครับมาใช้โอกาสจังหวะไม่เปลืองครับดูอีกทีนึงครับ สุพรรณเนี่ยพยายามที่จะวิ่งตามครับไม่ทันครับ ความแข็งแกร่งของเฮเวอร์ตี้ถูดึงรอหนึ่งจังหวะผลักก็ไม่อยู่แล้วครับตัดเข้ามาแล้วซัดเลยครับโอ้โห 1-0 ครับราชบุรีนำสุพรรณครับ
โอ้โหแล้วดูครับ ที่เป็นจังหวะแรกนะครับที่สุพรรณทางด้านของสุพรรณนั้นเกือบจะพลาดนะครับจังหวะที่หลุดขึ้นไปครับ ของทางเกกีนางาสโตะครับแต่ว่าจังหวะนี้นะครับที่เป็นเอเนเดสครับที่ ซัดเข้าไปครับสวยมาก
โอ้ดูครับดูความแข็งแรงครับดึง ทั้งดึงทั้งผลักไม่อยู่ครับ โอ้แล้วบอล มาดีจริงๆครับจังหวะลูกนำ 1-0 แล้วนะครับ
ไปไหนครับเอาครับหลุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้เรียบร้อยครับโอ้โห2-0ครับเกโร่ยิงไม่ได้ครับแต่ว่า เอเบอร์ตี้เฟเนสยิงได้ครับโอ้โห นี่นะครับประตูที่13ของเขาครับในฤดูกาลนี้โอ้โหนี่ดำโด่เป็นดาวซัลโวสูงสุดของ โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเลยครับ
แน่นอนจริงๆครับคนนี้ครับเฮเบตี้เฟอร์นันเดสครับ โอ้จังหวะ แก้ตัวคืนให้เพื่อนจนได้ครับ2-0ครับ3แต้มอยู่ในมือเห็นแล้วครับราชบุรีวันนี้ ดูจังหวะขึ้นมาครับนี่ครับไคโลเปิดให้ครับ โอ้แล้วเนี่ยทีเดียวเลยครับหลุดตัวประกบไปได้ครับ ต่อจังหวะที่เปิดให้ได้เป็นใหญ่นินวงนะครับเปิดจากซ้ายมาครับเฮเบตี้จับได้แล้วยิงเลยครับจับขวายิงซ้ายครับ
โอ้โหนี่
โอ้โห
เอาครับตอนนี้ลุ้นแฮตทริกแล้วครับ <laughs> แต่ทาง สับเลยครับแบบนี้เกโรให้มาสวยมากเอาครับแตะแล้วต้องยิงครับวันนี้แล้วตัดเลยครับวันนี้เรียบร้อยครับ3-0ครับเอาคนที่ลงมานี่สุดยอดมากอยู่แล้วนะครับคนนี้นี่ ยิงประตูระเบิดอยู่แล้วครับโอ้โหภูวพล สุวรรณชาติครับ
โอ้ วิ่งหาจังหวะจนได้ครับภูวดล โอ้แล้ววันนี้ ให้คะแนนได้เยอะเลยนะครับสำหรับทาง หมายเลข38พลเปโรนะครับผ่านบอลให้เพื่อนเนี่ยโอ้นี่หลายครั้งแล้วนะครับ โอ้นี่ครับ ผ่านบอลให้ภูวดลยิงอีกครับ 3-0 ครับแบบนี้แน่นอนครับ3คะแนนอยู่ในมือครับ ให้มาครับภูวดลไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับแล้วก็จับ2จังหวะแล้วก็ซัดเลยครับ ให้มาสวยครับ จังหวะของภูวดลนั้นอยู่เท่ากับลายพอดีครับ 3-0 ครับเรียบร้อยสำหรับทางราชบุรีครับ โอ้มุมเลยครับ
นี่แหละครับลงมานี่ ในจังหวะที่แนวรับของ สุพรรณบุรีนี่กำลังพะวงมากนะครับว่าจะจับใครดีครับไปมาเนี่ยลงมาเนี่ย <laughs> เป็นเรื่องเลยครับ